ธกสจะยึดที่นี่ครับ เราก็เลยมาขอยึดแทน ธกสแค่นั้นเองครับ
ดั้งเดิมก็คือมีอาชีพในการเลี้ยงกุ้ง ตั้งแต่สมัยกุ้งกุลาดำจนมาถึงกุ้งขาว ก็ประสบปัญหาว่ากุ้งมันเป็นโรค และอย่างหนึ่งราคาตกต่ำ แล้วก็เจอสภาพปัญหาแบบนี้ซ้ำซากมาหลาย ๆ ปีทำให้เกิดสภาวะขาดทุนเป็นหนี้เป็นสิน
ลุ่มน้ำปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช แหล่งทำมาหากินที่เคยรุ่งเรืองด้วยธุรกิจการเลี้ยงกุ้ง แต่เมื่อโรคระบาดถาโถม สิ่งที่เหลืออยู่คือผืนดินเค็มกว่า สี่หมื่นสี่พัน ไร่ที่ถูกทิ้งร้าง และความหวังที่ริบหรี่
เพราะเราเดินต่อกับกับกุ้งไม่ได้แล้ว เราก็ได้ไปหาลูกพันธุ์ปูจากธรรมชาติ เอามาปล่อยในบ่อกุ้งของเรา ที่เป็นบ่อกุ้งร้างของเราอยู่ ปล่อยไปได้ระดับหนึ่ง แล้วก็เออมันก็สามารถสร้างรายได้ระดับหนึ่งนะ แต่หลังจากนั้นทางกรมประมงและทางมทรสี่วิจัยสายใยโดยดรกิติชนเนี่ย ก็ให้มาเข้ามาให้ความรู้ว่า ถ้าพี่โชคเลี้ยงปูขาวเนี่ย น่าจะดีนะ ก็ทำการทดลองวิจัยกับอาจารย์อยู่ สองปีถึงจะประสบความสำเร็จว่าเราต้องมีวิธีการการจัดการปูยังไงให้อัตราการรอดดีขึ้น แล้วก็ทำให้เลี้ยงง่ายขึ้น
เราไม่ได้สร้างโครงการจากของที่เรามีนะครับ เราสร้างโครงการจากปัญหา ว่า มีปัญหานี้จะแก้ยังไง ถ้าอาจารย์แก้ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง ประมาณปี หกสาม นะครับ เราเจอปัญหาโควิดนะครับ คนกลับบ้านในนครศรีธรรมราชเยอะ เพราะว่าจำนวนประชากรนครศรีธรรมราชเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็กลับบ้านมาเยอะ แล้วก็ผนวกกับตอนนั้นธุรกิจการเลี้ยงกุ้งเรามีปัญหานะครับ มีการล้มของธุรกิจของนากุ้งทิ้งร้างเนี่ยเยอะมากเลย ก็เลยออกมาเป็นว่าเราจะมีสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่เข้ามาแทนที่การเลี้ยงกุ้งได้ไหม เพื่อให้คนที่ล้มจากนากุ้ง มีหนี้สินที่ ธนาคารไม่ปล่อยแล้วเนี่ย จะแก้ปัญหาจะยืนตัวเองยังไง
นี่คือจุดเริ่มต้นของปูขาว-นครศรีโมเดล โครงการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจาก บพท ที่ได้เข้ามายกระดับประสิทธิภาพการผลิตอย่างก้าวกระโดด
จากที่เข้ามาส่งเสริมเนี่ยมันจะมีอย่างว่าคือพันธุ์ปูสายพันธุ์ปูปูขาวนี่ปูที่โตเร็วโตเร็วแล้วก็ตัวโตกว่าปูธรรมชาติเพราะปูธรรมชาติมันจะมีหลายสายพันธุ์ แล้วทีนี้บางตัวก็ซื้อมายี่สิบบาทแล้วมาเลี้ยงสามเดือน ก็ขนาดเท่าเดิมนั่นแหละ มันไม่โตเพราะมันเป็นสายพันธุ์ของมันแต่ปูขาวนี่รับประกันเลยว่าโตทุกตัว
อัตราการรอดตายของปูพุ่งจาก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปูขาวที่ผลิตได้มีคุณภาพสูง เนื้อแน่น รสชาติหวานอร่อยกว่าปูทะเลชนิดอื่น
ปูเนี่ยครับโดยเฉพาะปูขาวเนี่ยเขาจะทนโรคมาก เขาแทบจะไม่ตายจากโรคเลย แต่เขาจะไม่ทนต่อสิ่งแวดล้อมเลย ตัวแก้ปัญหาเนี้ยก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหล่านั้นครับที่เราเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา
การเลี้ยงปูเนี่ยน้ำในบ่อจะต้องเป็นแอมโมเนียไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ไนไตรท์ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสาม ด้วยซ้ำ พี่ๆเขาจะต้องมีการตรวจคุณภาพน้ำตลอด การใช้จุลินทรีย์อย่างต่อเนื่องอย่างถูกวิธีเนี่ยและในปริมาณที่เพียงพอ ผลการวัดคุณภาพน้ำตลอดจะอยู่ที่ศูนย์ค่ะแอมโมเนียศูนย์ไนไตรท์ศูนย์ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าการเลี้ยงปูไม่ได้เป็นตัวปล่อยของเสียหรือมลพิษแน่นอนค่ะ
ที่โชคหวาน ปลาหมอคางดำลงบ่อเนี่ยครับพี่ วันละกี่กิโลพี่
อ่าบ่อนี้สิบกิโล
วันละสิบกิโลพี่ว่าน้ำเน่าไหม เน่าครับไม่มีเครื่องตีอากาศมีตัวเดียวเอง เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ต้องดึงกระบวนการเหล่านี้ออกมาทำไงให้น้ำไม่เน่า เพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีจีโนมพวกนี้เราก็สามารถสร้าง community แบคทีเรียขึ้นเฉพาะด้านขึ้นมาได้นี่คือที่มาของเม็ดเงินในการวิจัยเพื่อที่จะตอบโจทย์ชุมชนว่าระบบชุมชนต้องการเทคโนโลยีอะไรครับพี่เราไม่ได้อยู่ว่าเรามีอะไรแล้วไปยัดให้เกษตรกรไม่ใช่ครับเราได้แต่คำถาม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 มาอย่างเดียวครับและหน้าที่เราก็คือปรับคำถามนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องได้ครับ
โมเดลนี้เน้นการทำฟาร์มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดสารเคมีและยาปฏิชีวนะ โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นหลักในการบำบัดน้ำและตะกอนเลนอย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญ พวกเขาได้เปลี่ยนภัยคุกคามให้เป็นโอกาส ปลาหมอคางดำ ซึ่งเป็นปลาต่างถิ่นที่กำลังระบาดในแหล่งน้ำธรรมชาติ ถูกนำมาใช้เป็นอาหารต้นทุนต่ำสำหรับปูขาวอินทรีย์ นี่คือการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับการลดต้นทุนการผลิต ปูขาวได้กลายเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจใหม่ที่ยั่งยืน เกิดนิเวศธุรกิจปูขาวที่ครบวงจร เกษตรกรสามารถขายผลผลิตได้หลากหลายช่องทาง ทั้งตลาดทั่วไปและตลาดดิจิทัล
ปูไข่ไซส์นี้นะครับ ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ กรุงเทพขายอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ถ้ากินในร้านอาหารก็คือตัวหนึ่งก็คือประมาณสัก ตัวละ ห้าร้อยหกร้อย บาท เพราะฉะนั้นหนึ่งบ่อเนี่ยหนึ่งไร่เราทำได้ประมาณห้าร้อยกิโลกรัมครับ มีตัวเมียสามตัวตัวผู้หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท เราทำได้ประมาณสักห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ ภายในเวลาสามเดือนครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบคูณห้าร้อยครับ ผมว่าตัวเลขน่าน่าสนใจเลยนะครับ
จากบ่อกุ้งร้าง สู่ฟาร์มปูขาว-นครศรีโมเดล ไม่ได้มอบแค่รายได้ แต่ได้สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ฟื้นฟูศักดิ์ศรีให้กับเกษตรกรฐานราก